3 กับดักที่ฉุดรั้งความร่ำรวยที่คุณปรารถนานะคะ เชื่อไหมว่าคนรวยทุกคนนะคะ เขาไม่เคยมี 3 สิ่งนี้อยู่ในตัวเลยค่ะ เรามาเช็คกันนะคะว่า 3 สิ่งนั้นที่มันคอยฉุดรั้งความปรารถนาที่ต้องการร่ำรวยของคุณมันคืออะไรนะคะ 1เลยนะคะก็คือคนที่รู้สึกตัวเองว่าขาดแคลนหรือรู้สึกว่าตัวเองจนนะคะ ไม่รวยสักที นั่นเป็นเพราะว่าคุณเป็นนักกล่าวโทษอยู่หรือเปล่าคะทุกครั้งนะคะ คนที่รู้สึกตัวเองขาดแคลนรู้สึกไม่รวยสักที จะรู้สึกว่ากล่าวโทษนะคะ สิ่งแวดล้อมนะคะ หรือแม้กระทั่งกล่าวโทษคนอื่นนะคะ แต่ไม่เคยคิดที่จะกล่าวโทษตัวของเราเองเลยนะคะ เมื่อเราเป็นคนหนึ่งที่ปรารถนาความร่ำรวยนะคะ จงกลับมาพัฒนาตัวเองนะคะ และชื่นชมตัวเองบ่อยๆนะคะ เพราะจริงๆแล้วเราทุกคนเกิดมาบนโลกใบนี้พร้อมกับความร่ำรวยค่ะ เช็คง่ายๆเลยค่ะ แค่วันนี้นะคะ ทุกครั้งทุกคนบนโลกใบนี้นะคะ ที่เกิดมานะคะ เกิดมาก็ไม่ได้มีอะไรติดตัวมาเลยนะคะ แม้กระทั่งคำพูดนะคะ เราก็ไม่ได้พูดได้ตั้งแต่เกิดนะคะ หรือแม้กระทั่งเสื้อผ้าเราก็ไม่เคยมีนะคะ พอคุณเกิดมาและจนถึงคุณเติบโตเติบใหญ่มานะคะ คุณมีอะไรอีกมากมายที่เข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายบ้านรถนะคะ สิ่งของต่างๆนานานะคะ แม้กระทั่งคำพูดความคิดนะคะ การกระทำใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณตลอดเวลาค่ะ เห็นไหมว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ร่ำรวยมากๆแล้วนะคะ ถ้าเราย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่เราเกิดมานะคะ คนรวยทุกคน คนสำเร็จทุกคนเขารู้เรื่องนี้ และเขาเห็นคุณค่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขานะคะ ไม่ว่าวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเขา เขาไม่เคยโทษคนอื่นนะคะ ไม่เคยกล่าวโทษสิ่งแวดล้อมอะไรใดๆทั้งนั้นนะคะ แต่เขาจะกลับมาพัฒนาตัวเองโฟกัสที่ตัวเขาค่ะ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่รวยเพราะว่าพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายวงตระกูลของคุณไม่มีใครร่ำรวยเลยนะคะ หมายความว่าคุณยังกล่าวโทษผู้อื่นอยู่นะคะ จงกลับมาพัฒนาตัวเองและโฟกัสที่ตัวเองทำตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ เชื่อได้เลยค่ะว่าคุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่ร่ำรวยค่ะ และสิ่งที่สองเลยนะคะ วันนี้คนที่ไม่รวยสักทีนั่นเป็นเพราะว่าเป็นนักแก้ตัวค่ะ หากปรารถนาความรวยความสำเร็จ แต่ยังแก้ตัวต่างๆนานานะคะ คุณก็ไม่สามารถที่จะร่ำรวยได้ และไม่คู่ควรกับความร่ำรวยที่คุณปรารถนา วันนี้เราจงหาข้อแก้ตัวเพื่อให้ตัวเองสำเร็จเท่านั้นค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ในเมื่อมีหนึ่งคนบนโลกใบนี้รวยได้ คุณก็สามารถรวยได้นะคะ ไม่ต้องหาข้ออ้างใดๆทั้งนั้นนะคะ เพราะทุกคนถ้าปรารถนาความรวยจริงๆ เราสามารถก้าวสู่ความร่ำรวยด้วยการฝึกฝนเรียนรู้คนสำเร็จนะคะ คนแวดล้อมตัวคุณอาจจะไม่มีใครร่ำรวยนะคะ คุณอาจจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีคนรู้สึกไม่รวยรู้สึกจน หรือว่าแม้กระทั่งคนปานกลาง แต่คุณสามารถร่ำรวยได้ ขอเพียงแค่คุณไม่หาข้ออ้างนะคะ ว่าคุณไม่สามารถรวยได้ และก็3เลยค่ะ นักบ่นค่ะ สังเกตง่ายๆเลยนะคะ คนจนหรือคนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่รวย มักจะบ่นมักกล่าวโทษ มักจะแก้ตัวนะคะ และก็พูดถึงแต่สิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการบ่อยๆ ซ้ำๆนะคะ คุณเองก็อาจจะเป็นคนนั้นค่ะ และวันนี้ถ้าหากเราเองปรารถนาความร่ำรวยนะคะ เลิกบ่นถึงสิ่งที่เราไม่ต้องการเด็ดขาดนะคะ จงกลับมาพูดซ้ำๆบ่อยๆ ถึงสิ่งที่เราต้องการ พูดซ้ำๆบ่อยๆ เกี่ยวกับความร่ำรวย ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์เท่านั้นนะคะ ถ้าวันนี้เราเลิกบ่นถึงสิ่งที่เราไม่ต้องการ เราก็สามารถที่จะพาตัวเองก้าวสู่เส้นทางเศรษฐี เพราะเศรษฐีทุกคนเขาไม่เคยพูดถึงสิ่งที่เขาไม่ต้องการ เขารู้ว่าทุกคำพูดที่ออกจากปากเขา มันจะกลายเป็นจริง ถ้าหากทุกคำพูดที่พูดออกมา มันกลายเป็นจริง แล้วเราทำไมไม่ฝึกฝน พูดถึงสิ่งที่เราต้องการ พูดถึงแต่ความร่ำรวย พูดถึงสิ่งที่เราปรารถนานะคะ 3 ข้อนี้นะคะ เช็คดูเลยค่ะว่าวันนี้คุณยังมีติดตัว มีเป็นนิสัยอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้าเรามีรีบแก้ไขด่วนเลยค่ะ ไม่งั้นเราก็ไม่มีทางร่ำรวยและปล่อยให้มันฉุดรั้งความปรารถนารวยของเรา จนทำให้เราติดกับดักอยู่ที่เดิมนะคะ ฝึกฝนพัฒนาเรียนรู้นะคะ ลงมือทำไปพร้อมๆกัน แล้วมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ